สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 18 เมษายนนะครับ ก็หยุดกันไปยาวๆนะครับสำหรับสงกรานต์บ้านเราที่ผ่านมานะครับ ก็ในระหว่างที่เรากำลังเล่นน้ำนะครับ เพื่อคลายร้อนอากาศบ้านเรานะครับ มีสิ่งที่ร้อนกว่าอากาศบ้านเรานะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ นั่นก็คือในส่วนของประเด็นนะครับ ข่าวที่เขากังวลกันว่าจะมีชนวนสงครามโลกครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ก็คือความขัดแย้งกันระหว่างของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีเหนือนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวที่ยื้อกันมาได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ที่มีการนำกองเรือรบนะครับ ไปไว้ ที่คาบสมุทรเกาหลีเหนือนะครับของสหรัฐนั่นเองนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับสำนักข่าวต่างประเทศเขียนข่าวออกมาค่อนข้างไปในทางเดียวกันนะครับ ก็คือนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลดังกล่าวนะครับ ก็คือ หลังจากที่ สหรัฐนะครับมีการประกาศว่าเราจะให้ option นะครับกับ การที่จะเข้ามายุติโครงการพัฒนาอาวุธของเกาหลีเหนือนะครับ ว่า จะใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับ ทางการค้าหรือว่าจะมีการเจรจาทางการทูตนะครับ แล้วก็ค่อยใช้มาตรการทางการทหารหรือการเข้าสู้รบแบบจริงจังเนี่ยเป็นมาตรการหรือเป็นทางเลือกสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ลงไปเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์ของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เมื่อวานวันจันทร์เนี่ยเปิดมาต้นสัปดาห์ปรับตัวขึ้นร่วม100จุดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ในส่วนของหุ้นดาวโจนส์ยังไม่ได้มีทิศทางหรือแนวโน้มที่ชัดเจนนะครับ ก็ยังคงแกว่งตัวนะครับ เป็นกรอบ sideway ตามที่ไฮไลท์ตรงกรอบสีเทาตรงนี้เอาไว้เมื่อประมาณสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ รวมๆตรงแท่งตรงที่เทรดในกรอบนี้นะครับ ก็รวมประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะครับ ประมาณ 17-18 แท่งแล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway channel นะครับ ก็ยัง down ยังเป็น sideway down นะครับ ก็คือยังค่อยๆลงนะครับ แต่ว่ายังลงแบบค่อยเป็นค่อยไปมากๆนะครับ ก็จะมีลงสลับขึ้น แต่ว่าทิศทางรวมๆนะครับ ก็ยังมองว่าตรงช่วงนี้เนี่ยเป็น ฝั่งขาลงนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงปลายปี 2016 ที่ผ่านมานะครับ เว้นแต่ว่าจะมีการเบรกตัวทะลุกรอบขึ้นไปหรือว่าเบรกกรอบลงมาแรงๆนะครับ ถ้าเบรกลงมาแรงๆก็คือมีการลงแบบลงจริงๆนะครับ ก็คือลงจะลงแบบแรงนะครับ แต่ถ้าขึ้นได้ก็คือเป็นการ บอกว่าตรงภาพที่ย่อ ขออภัยครับ ตรงภาพที่มีการปรับตัวเป็น sideway down ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นภาพแค่เป็นการพักตัวชั่วคราวนั่นเองนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับ ในส่วนของ ค่าเงินบาทนะครับ ก็มีการ ปรับตัวลงมานะครับเกือบนิวโลในรอบ 2 ปีเลยนะครับเมื่อวานลงมาแถวแถว 34.25 นะครับแต่ว่ายังคงนะครับยื้อแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับวันนี้อ่อนค่าขึ้นมาเป็น 34.37 ได้นะครับก็ คาดว่านะครับการที่เงินบาทยังไม่แข็งค่าได้รวดเร็วนะครับก็คิดว่าน่าจะมีแรงสนับสนุนนะครับ การ เข้ามาซื้อของ ในส่วนของแบงก์ชาตินะครับเพราะว่ามองว่า เงินบาทที่แข็งค่ารวดเร็วเกินไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าอะไรที่ปรับตัวแบบรวดเร็วเกินไปนะครับหรือไม่ใช่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับจะส่งผลให้เกิดการผันผวนนะครับในส่วนของเศรษฐกิจนะครับในภาคทั้งการเงินแล้วก็ภาคจริงนะครับภาคการผลิตนะครับก็ บ้านเราเนี่ยก็เน้นทางด้านการส่งออกเป็นหลักนะครับ GDP ในองค์ประกอบของ GDP ของบ้านเราที่ เป็นตัวดันนะครับให้ GDP ปรับตัวพุ่งขึ้นเนี่ยก็ไม่พ้นในส่วนของภาคการส่งออกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบาทแข็งค่าเกินไปก็จะทำให้ภาคการส่งออกของบ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวไปในทิศทางที่แย่ลงได้นะครับก็คิดว่า ทางแบงก์ชาติเองนะครับก็น่าจะกังวลในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะยังนะครับไม่ยอมให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่ามากเกินไปนะครับก็ยังมองในกรอบนะครับอยู่ที่ราวๆ 34.25 ถึง 34.5 นะครับก็ในสัปดาห์นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับซึ่งน่าจะส่งผลต่อ ทองคำแท่งค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยก็ น่าจะมองว่าอ่อนตัวขึ้นไปได้นะครับแล้วก็น่าจะผลักให้ในส่วนของทองคำแท่งนะครับมีการปรับตัวขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในทองคำโลกเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของทองคำโลกเมื่อวานนะครับมีการปรับตัวขึ้นไปไฮใหม่เลยนะครับในรอบตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็เกือบจะกลับขึ้นไป 1,300 ได้แล้วแต่ยังไปไม่ถึงดวงดาวนะครับแล้วก็มีแรงเทขายทำกำไรลงมาก่อนนะครับติดอยู่แถวแถวแนวต้านที่ให้ไว้เมื่อประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 1,295 นั่นเองนะครับก็เกือบจะเป๊ะนะครับก็ถ้าดูเป็นแท่งจริงก็ขึ้นมาไฮสุด 1,295.53 นะครับก็ยังไม่สามารถผ่านตรงโซนตรงนี้ไปได้นะครับเส้น trend line ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเส้นสีแดงนะครับก็คือตีจากภาพที่ไกลมากๆนะครับตอนนี้เราจะมาดูภาพที่ใหญ่กันมากๆเลยนะครับภาพนี้นะครับ trend line ตีตั้งแต่เมื่อปี 2011 นะครับหรือทองที่ขึ้นไป peak ถึง 1,900 เหรียญนะครับก็เป็น trend line ที่ยึดนะครับยังไม่ให้ราคาผ่านตรงเส้นแดงนี้ขึ้นไปได้นะครับเราต้องมาจับตาดูกันแล้วนะครับว่าตรง 1,295 หรือราคา high เมื่อวานนะครับ ในช่วงนี้นะครับจะมีแรงผลักดันให้ผ่านขึ้นไปได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาจับตาดูกันซึ่งจะมีข่าวนะครับเร็วๆนี้ในส่วนของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งประเด็นนี้น่าจะเป็นตัวที่ผลักดันได้ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ข่าวในเรื่องของความขัดแย้งของอเมริกากับเกาหลีเหนือเริ่มซาซาลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาจับตาดูกันในส่วนของสิ้นเดือนนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับครั้งที่1นะครับถ้า มีการ พลิกโผยังไงนะครับต้องระวังเลยนะครับทองอาจจะมีความผันผวนได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในส่วนของโพลนะครับโพลของ Financial Times นะครับที่เพิ่งไปดูมาเมื่อเช้าเนี่ย ผู้เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดี 2 ตัวเต็งนะครับที่ตอนนี้เขามองว่ามีโอกาสจะได้เป็นนะครับคะแนนสูสีกันมากนะครับ 23% ต่อ 23% นะครับแล้วก็คะแนนส่วนอื่นๆเนี่ยปะปายไปนะครับซึ่ง2คนที่ว่านี้ก็คือนายมาคองนะครับแล้วก็นางเลอแปงนั่นเองนะครับก็คือคนที่จะพาออกฝรั่งเศสกับคนที่จะไม่พาออกฝรั่งเศสคะแนนเท่ากันนะครับก็จะเป็นโพลในลักษณะที่คล้ายกันกับในช่วงของ Brexit นะครับซึ่งก็มีโพลที่สูสีเหมือนกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับแล้วก็ในส่วนของโพล การเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับก็เป็นทั้งคลินตันแล้วก็ทรัมป์ที่สูสีกันมากๆนะครับก็ เปลี่ยนฝั่งกันไปเปลี่ยนฝั่งกันมานะครับแล้วแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสำนักโพลเนี่ยแทบจะเก็บของกลับบ้านเลยนะครับในช่วง ตั้งแต่มีการทำนายเรื่อง Brexit นะครับคือทำนายผิดกันมาตลอดเลยนะครับหลายสำนักมากๆนะครับก็พลาดกันมา3ครั้งติดเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้โพลก็ค่อนข้างสูสีนะครับยังไม่ได้ ชี้ออกไปว่าใครจะได้แบบขาดๆนะครับทองน่าจะมีการปรับตัวผันผวนในช่วงของโพลที่มีการประกาศนะครับของรอบแรกนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดี เรามาดูในภาพของวันนี้กันก่อนนะครับภาพของวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ตรงโซนแนวรับ 1280 นะครับก็โซนนี้นะครับก็มีการ พาดนะครับของเส้น Trend Line Up Trend Channel ตรงนี้นะครับที่เป็น Sideway Up ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ที่ตรงนี้ที่เบรกขึ้นมาได้นะครับตรงเส้นน้ำเงินนะครับเส้นน้ำเงินที่ตีขนาน2เส้นเส้นบนเส้นล่างตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไฮไลท์ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ เส้นตรงนี้นะครับเราจะมองว่า เป็นเส้นพาดผ่านนั่นเองนะครับประกอบกับเส้นแนวนอนนะครับเส้นสีแดง 1280 ตรงบริเวณนี้นะครับโซนนี้ถ้าราคามีการปรับตัวลงมาแล้วยืนได้นะครับราคาจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ วันนี้นะครับหลายเจ้านะครับมีการมองว่านักวิเคราะห์หลายสำนักนะครับมองว่าน่าจะมีการแกว่งตัวในกรอบ 1280 ถึง 1295 นะครับซึ่งผมก็มองแบบนั้นเช่นกันนะครับก็คือว่าถ้ายืนได้นะครับมีแรงซื้อสนับสนุนในช่วงภาคบ่ายของช่วงตลาดยุโรปเปิดทำการนั่นเองนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับ นักเก็งกำไรที่สามารถเล่นรอบได้และรับความเสี่ยงได้นะครับก็ช่วงเวลาเล่นรอบเนี่ยก็ต้องเล่นแบบว่าสั้นๆอยู่แล้วนะครับก็ไม่เกิน 5-10 เหรียญนะครับก็มองว่าถ้ายืนได้ก็ซื้อ 1,280 นะครับประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อนด้วยนะครับทองแท่ง 96.5 และทอง 99.99 นะครับก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้พอสมควรระดับหนึ่งนะครับก็มองกรอบขายทำกำไรอยู่ที่ 1,290 ถึง 1,295 นะครับเป็นแนว Take Profit ของเรานั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับย้ำว่าต้องรับความเสี่ยงกันได้จริงๆนะครับเพราะว่าตรงแนวตรงเส้นสีแดงพาดลงมาตรงนี้นะครับเป็นเส้นที่ trend line อันใหญ่ของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิด ตรงนี้มันทำงานขึ้นมาเนี่ยจะไม่ผ่านนะครับแล้วก็ต้องรีบออกขายทำกำไรกันก่อนนะครับ ภาพใหญ่ของเรานะครับยังติด trend line เพราะฉะนั้นนะครับให้อีกมุมหนึ่งนะครับแถมไปด้วยนะครับก็คือถ้ารายวันนะครับหรือรายสัปดาห์นะครับอันนี้คือต้องมองยาวกันนิดนึงนะครับไม่ผ่านโซนตรงเส้นแดงตรงนี้นะครับต้อง กล้าที่จะ action เลยนะครับเปิดขายสวนตลาดแรงซื้อขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่า ในมุมมองของข่าวสงครามหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นกระแสช่วงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ ดันราคาขึ้นแบบเกินเหตุนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีแรงขายทำกำไรมาบ้างแล้วบางส่วนนะครับถ้าเริ่มหมดข่าวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีอาจจะมีนะครับใช้คำว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรที่ค่อนข้างเป็นชุดใหญ่นะครับอาจจะมีแรงขายแบบของรายใหญ่แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับก็คือเทของกันแบบสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับแรงขายแบบชุดใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มติดนะครับติด trend line ฝั่งขาบน 1295 แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าราคาจะมีข่าวอะไรมาผลักให้ดันแบบ break trend line ขึ้นไปได้นั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านจริงๆแนะนำนะครับเปิดขาย short นะครับเปิดขาย short ทองแท่งนะครับแล้วก็มารอลุ้นกันว่าราคาจะมีการปรับตัวลงมาได้ลึกๆได้จริงๆเนี่ยถึง 1,265 1,260 อะไรแถวๆที่โซนที่มีการเล่นกันเมื่อกรอบสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้หรือไม่นั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาเขียนนะครับในบทวิเคราะห์ Line Official ภาคบ่ายของ InterGOLD กันอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ